เนี่ย อ๋อในจุดนี้ใช่ไหม อ่าอ่อย อ๋อนี่มันก็วิ่งแสงออก
รถหนูเข้าไปซื้อของเซเว่นแล้วออกมาแล้วพวกวัยรุ่นอ่ะ
ค่ะ อืม
จะนั่งกันร้องเพลงเปิดเพลงฟังเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีผู้หญิงด้วยประมาณสักสองสามสามสี่คนนะผู้หญิงเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มันก็อยู่เนี่ยกลุ่มกับตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้มันก็มืดด้วยเนาะแล้วก็สักพักหนูกับแฟนก็บอกว่าให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันไอ้นี่ใช่ป่ะก็เลยมาย้ายมาอยู่ตรงนี้
อืม เออ อืม
พอมันก็เสียงดังเปิดเพลงอะไรแล้วเนี่ยถอดเสื้อกันอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็มีรถเก๋งฟอร์จูเอ้ยรถฟอร์จูเนอร์ค่ะสีดำเอามาจอดอยู่
ค่ะขอบคุณ อืม
แล้วก็
ฟังหนาม
เออแล้วก็ยังไงไม่รู้หนูก็กินกันอยู่อย่างเงี้ย
เดินมาเลย เดินมา โป้ง
อืม
แต่ตอนที่ยิงอ่ะหนูไม่พอหนูได้ยินเสียง
ไป
อืม
ปืนปังปังว่าอันนี้แล้วก็หนูพอดีหนูมองหันมาพอดีกำลังเห็นไอ้คนที่ยิงปืนอ่ะ
อืม อืม อืม
มันถือปืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็โดดซ้อนมอไซค์ออกไปกันเลยแล้วนี่มันก็แตกตื่นกันออกหมดเลยอะ
อืม
ที่จะจำได้คือ มิตซูสีขาว
มีสู้ๆค่ะ
รถกระบะเออเนี่ยตรงเนี้ยแล้วมันก็กระโดดขึ้นกันไปเลยถอดเสื้อ
แล้วคน ถอดเสื้อ
อืม
ก็
อายุประมาณเท่าไหร่
แสดงว่าเป็นกลุ่มที่นักกินเหล้าด้วยกัน
ใช่ใช่
อืม
น่าจะ 20
อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจอะพี่เพราะว่ามันมองไกลแล้วตรงนี้มันมืดไง
อืม
แต่ว่าถอดเสื้อ นะถอดเสื้อจำได้ถอดเสื้อแล้วมันก็กระโดดขึ้นรถถือปืนกระโดด
อืม
ยู่ทีนี้
ขึ้นรถไปเลย
อืม
ซ้อนมอไซค์ออกไป
ประมาณกี่คนนะในกลุ่มนั้นอ่ะ
โอ้
ใส่คนได้อะ
น่าจะเป็น 10อะผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยอะพี่อืมเพราะ
ตำรวจไล่คน
อืม
ว่ามอไซค์ก็สองแล้วมันออกมอไซค์ตั้งหลายคนแล้วผู้หญิงก็น่าจะสองสามคนอะแล้วก็รถกระบะ
อ้าว
บนรถอีกคนสองสาม
ตำรวจด้วยใช่ไหมนะ
น่าจะ เป็น 10อะค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็ไปกันแยกย้ายกันไปทางไหนทางไหนแต่หนู
อืม
เนี่ยนี่
ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่ยิงมันไปทางนี้หรือเปล่า
อืม
ออกไปทางนี้หรือเปล่าคือเขาจอดบังนี้ไงหนูจอดตรงนู้นไงแล้วหนูไม่เห็นหรอกแต่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็เห็นยิงพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็เรียกแฟนพอแฟนออกมาเสร็จก็เห็นไอ้คนนั้นอะไอ้คนที่ยิงอะมันถือปืนแบบยืนถือปืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยอะก็ไม่
อืม อืม อืม
มานั่งกันกลุ่มกินเหล้าเนี่ยเหรอ
ได้อะไร ใช่ใช่
ไม่เดินมันน่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์อ่ะมันดังเสียงไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ดังกี่นัดอะครับ
อืม นัดเดียวค่ะ
มันดังไม่แน่น
นัดเดียวค่ะ
พอดี
อ่ะ ลุกไป โต๊ะเป็นโต๊ะได้ ยังอันนี้คุยก่อน คุยก่อนเสร็จปุ๊บ อีกครั้งหนึงอ่ะหันหลัง อ่ะคนยิง
โอเคพอจบแค่นี้แหละประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้
ตรงหน้าปั๊มตรงนี้ฮะตรงที่จุดที่เกิดเหตุอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มีตำรวจเราเนี่ยก็ เขาก็ทำงาน กะดึกนะครับก็พยายามที่จะไปตักเตือนแล้วก็เกิดความไม่พอใจขึ้น
อืม
ก็เลย เกิดเหตุขึ้นมานะครับ
ครับมูลเหตุเกิดจากเรื่องแค่นี้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ